สามลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง สามสิบ วันนี้มีด้วยกันอยู่ สาม ลัคนาราศี ได้แก่ ผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์หรือราศีกันย์นะครับ อย่างที่สอง ผู้ที่มีลัคนาราศี มีนหรือว่าราศีมีน นะครับ อันที่สามครับผู้ที่มีลัคนา ราศี พฤษภ หรือราศีพฤษภก็ได้หากเคยผูกดวงให้ยึดลัคนาเป็นหลักนะครับจะแม่นกว่าราศีนะครับแล้วทั้งสามราศีนี้จะมีรูปแบบความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างเรามาฟังกันให้จบนะครับ เรามาดูที่ลัคนาราศีแรกกันก่อน ลัคนาราศีกันเนี่ย ช่วงนี้ คนโสด นะครับ คนโสดมีโอกาส พบเจอ คนที่เราหมายมั่นปั้นมือหรือว่าถูกใจแอบชอบนะฮะมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ให้ดีขึ้น นะครับมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์อาจจะเป็นเพื่อนกันและความสนิทเพิ่มพูนมากขึ้นในช่วงสามสิบวันนี้ก็มีโอกาสจะพัฒนามีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันนะครับไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ สำหรับ ผู้ที่คบหากันมาระดับหนึ่งแล้ว หรือคนที่มีคู่แล้วเนี่ย บอกได้เลยว่า ความสัมพันธ์ในห้วงเวลาสามสิบวันนี้จะไปค่อนข้างไปในทิศทางที่ที่ดีนะครับมีความสุขสมหวังนะบางคนที่แพลนจะถึงขั้นลงเอยแต่งงานกันเนี่ยก็มีโอกาสเลยนะครับเพราะว่า มีความโดดเด่นกันมากเลยในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเนาะ ชาวกันผมให้อันดับหนึ่งในห้วงเวลานี้เลยนะครับ นะอ่ะลองลงมาครับ เรามาดูอีกลัคนาราศีหนึ่งก็คือผู้ที่มีลัคนาราศี มีนอ่ะมาดูมีนกันบ้างนะครับมีนเป็นยังไงครับ มีนเนี่ย มีโอกาสในเรื่องของการพบเจอความรัก ผ่านทาง ช่องทางออนไลน์หรืออาจจะเป็นคนที่เรารู้จักตัวจริงแหละแต่ว่าอยู่ห่างไกลกันนะครับทำให้การติดต่อของเราเนี่ยจะต้องติดต่อโดยใช้ช่องทางออนไลน์นะครับอยู่ห่างกันอาจจะได้คนต่างชาติต่างถิ่นอยู่กันคนคนละที่คนละทางก็ได้นะครับคนคนนี้เรา เราอาจจะรู้สึกดีกับเขาแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่อมานะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าได้ผูกพันใกล้ชิดนะครับคนคนนี้จะเป็นคนที่ ชอบทำบุญนะครับชอบเอ่อชักชวนเราไปในทางที่ดีนะครับอาจจะมีคนที่มีความเป็นครูหรือคนที่มีความเป็นคุณธรรมสูงด้วยนะคนคนนี้ถือว่าเป็นเป็นคนดีอ่ะ แม้ว่าในห้วงเวลานี้อาจจะไม่ได้พัฒนาไปจนถึงขั้นคบหาเป็นแฟนนะแต่คนคนนี้ก็จะนำเรื่องราวดีๆนะครับ ถ่ายทอดหรือว่าสอนเราให้เราเติบโตให้เราเรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้นนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือออนไลน์หรือเป็นคนแดนไกลนะครับสำหรับชาวมีนนะครับสำหรับชาวมีน แล้วก็ ลัคนาราศีสุดท้ายครับ ก็คือผู้ที่มีลัคนาราศี พฤษภนะครับพฤษภครับช่วงนี้ ฮอตครับนะฮะ มีคนเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยเข้ามา เหมือนกับบางคนก็อาจจะเหมือนกับเข้ามาหยอดหยอดนะฮะเข้ามาหยอดหยอดชาวพฤษภนะก็ลองดูก่อนบางทีเราก็ต้องดูนะเพราะว่าช่วงนี้ฮอตนะ พฤษภจะค่อนข้างฮอตมากมีคนเข้ามาเยอะ ถ้าไม่มาจีบโดยตรงก็จะมีสังคมมีเครือข่ายที่กว้างขึ้นพบเจอคนมากขึ้นนะครับมีคนแอดเฟซแอดไลน์มามากขึ้นหรือว่าเข้ามาทักเรามากขึ้นนะครับทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องอาจจะมีเรื่องแฝงนิดๆเช่นอยากรู้จักอยากอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ด้วยความฮอตของคุณช่วงนี้มัน มันอาจจะมีคนที่ อันนี้ก็เรียนตามนะครับอาจจะมีคนที่เข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่หวือหวารวดเร็วนะครับก็ต้องค่อยๆดูไปนะครับสำหรับสาวๆก็เตือนนิดนึงเผื่อจะเจอคนที่ อา อาจจะมุ่งหวังเรื่องของเรื่องทางกายนะครับเรื่องทางกายก็ใจเย็นๆนะครับนะอย่าเพิ่งผลีผามแล้วก็ระมัดระวังนะครับไม่ว่าทั้งชายทั้งหญิงนะดูดีๆครับเพราะว่ามีโอกาสเจอในเรื่องของรักซ้อนหรือคนมีเจ้าของเนี่ยเข้ามาพัวพันสำหรับชาว พฤษภนะครับก็ค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับบางคนอาจจะเจอคนโสดคนที่ใช่ก็ได้แต่รอห้วงเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับสามสิบวันนี้ใจเย็นๆครับค่อยๆดูไปนะครับสำหรับวันนี้madutarotก็ขอสวัสดีครับ